ໃຫ້ຊື່ ໆ ໃຫ້ວ່າຫຍັງ?
ຮະ? ມັນຊິຍາກ ເພິ່ນມາຂົນເອົາອີກ <laughs> ຊິຍາກຊ່າງອີກພີ່ນ້ອງເນາະ ຂົນໄກຍັບເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຄິດວ່າຊິມາຊື້ເອົາ ມັນ
ບໍ່ ໃຫ້ຊື່
ຫຶ? ຢ່າແລ້ວ ຢ່າແລ້ວ ມັນໄກນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊິມາຂົນເອົານີ້ກໍພໍແຮງ.
ຢູ່ໃສລໍ?
ຮະ? ໃສລໍຢູ່ <laughs> ຢູ່ໃສລໍກໍແມ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຍາວ ບ້ານປ່າອີກຮອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກະມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວຍາວ ຊ່ວງນີ້ໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຄືຍັງບໍ່ທັນຄ່ຳ ຢູ່ໃນປະມານຊ່ວງບ່າຍ 2 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍຊິໄປຫາທາງນ້ອງນ້ຳຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນລະຫວ່າງນີ້ເຫັນທາງນ້ອງເອສພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືວ່າແຮັບປີ້ເອັນດີ້ກັນແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິມາສອບຖາມທາງນ້ອງເອສເພີ່ມເຕີມຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍວ່າ ໂອເຄລະບໍ່ພີ່ນ້ອງ ແຮັບປີ້ກັນຮຽບຮ້ອຍລະບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປໃດໆກໍໄປທັກທາຍສະບາຍດີທາງພໍ່ລາວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພໍ່ ສະບາຍດີ. ເປັນໄດ້ໄຄແນ່ລະບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນໄຄແນ່ລະບໍ່? ເຈັບມັນ ເຈັບກະເພາະນະ.
ໂດຍ ຍັງເຈັບຢູ່ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນຢາ.
ຍັງເຄືອງໆຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ຍັງເຈັບ ມັນຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນລົງເລີຍ. ກິນຢາມາບຸນໃຫ້ ມັນກໍລົງ. ບໍ່ສຽງ
ອໍ ກໍໄຄແນ່ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງກໍຍັງໄຄແນ່ຢູ່ດອກ. ຮຽບຮ້ອຍບໍ່ເລື່ອງລາວ?
ໂດຍ.
ຈົບລົງດ້ວຍດີ.
ໂດຍ ກໍກັບ
ກັບບັດນີ້.
ໂດຍ.
ແຮັບປີ້ເອັນດີ້ເນາະບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແລະເມຍໃໝ່ບັດນີ້ເນາະ. ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນໄປໄກ່ເກ່ຍກັນແນວໃດ?
ເຮັດວ່າຍອມຜິດນັ້ນແຫຼະ ອັນໃດກໍຍອມຜິດ ກັບ.
ທາງນ້ອງເອສຍອມຜິດ.
ໂດຍ.
ມື້ໃດເພິ່ນມາ?
ຈັກແລ້ວ ເທື່ອກໍມື້ອື່ນ ເທື່ອກໍມື້ນີ້ ມາສົ່ງ.
ເທື່ອກໍມື້ອື່ນ ເທື່ອກໍມື້ນີ້ມາເນາະ.
ກໍເວົ້າແລ້ວ.
ເພິ່ນໄດ້ສັ່ງສອນນ້ອງເອສຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ. ສອນສອງຄົນນັ້ນແຫຼະ.
ສັ່ງສອນມາສອງຄົນ.
ໂດຍ.
ຕັກເຕືອນເນາະ.
ໂດຍ. ທາງນັ້ນກໍໄດ້ປ່ຽນ ທາງນີ້ກໍໄດ້ປ່ຽນ.
ໃຫ້ເພື່ອນ
ທາງນັ້ນປ່ຽນກໍບໍ່ໄດ້ ຢູ່ນຳກັນ.
ໃຫ້ທາງນັ້ນກໍປ່ຽນ ທາງນີ້ກໍປ່ຽນນຳກັນເນາະ.
ໂດຍ ຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນນຳກັນ. ປ່ຽນແຕ່ຜູ້ດຽວກໍບໍ່ໄດ້ ໂດຍ ຢູ່ນຳກັນຕ້ອງປ່ຽນ.
ກໍປັບຫາກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ປັບປ່ຽນຫາກັນ ຊິໃຫ້ແຕ່ຜູ້ໜຶ່ງຜູ້ດຽວປັບກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ປັບຜູ້ໜຶ່ງກໍຍັງຜູ້ໜຶ່ງຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ໃສນ້ອງເອສໄປໃສລະ?
ຄືນອນຢູ່ເຮືອນ.
ຢູ່ທາງເຮືອນພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນຢູ່ເຮືອນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ ຢູ່ເຮືອນ.
ອໍ ຄືບໍ່ເຫັນເກີບຊະ?
นอนอยู่เฮือนนั่นแหละ แต่บุญ
ลูกเพิ่นไปไสลูกเพิ่นน่ะ
นอนนำเอ็ดเลย
มันบ่ร้อนบ่
ก็เปิด ประตูอยู่
อ๋อ เบิดเท่าไหร่ล่ะบัดนี้
ขาย600,000
หึ
600,000ขายเขายอมเพชรเอ็ดยอมเพชร600,000ให้เขา
ค่าคู่ค่าคาย600,000
โดยแต่เขา
อ๋อ
บ่ได้เว้าแต่ ยอมเพชรแล้วก็ยอมเพชรเลย ให้600,000ในก็เพชร
เอาไปฮอด เบิดเฒ่าแก่ในโฮมพู้นบ่
โดยครับต่อไปในห้อง
อ๋อ
ขาย600,000นี่ก็เพชรยอมเพชรนะ
ก็ ซื้อนี่กินแล้วเนาะ
โดย พอกินอยู่นี่เลยพอซื้อไก่ตัวนึงกิน
อันกับข้าวกับน้ำน่ะเพิ่นย่ออยู่พุ่นบ่
กินอยู่เฮือนเอ็ดนี่คนจะไปพุ่น
อ๋อก็มีแต่ทางพุ่นเนาะย่อเนาะ
โดย
ทางบ่พอเฮาไปเว้าอยู่พุ่นเนาะ
เขาก็ย่อกันเขาแต่
ทางพี่ก็ย่อกันบ่
โดยย่อกันแต่กินอิ่มนะ
อ๋อทางพี่น่ะเว้าทางพี่ก็เว้ากันอีกบ่ ทางพี่
บ่ได้เว้า
ทางพี่ก็ร่วมกันคือกันเนาะ
โดยแล้ว ผมเฒ่าแก่ก็เขาไปพุ่นมื้อเช้านี่
จบจากนี้ไปพุ่นเนาะว่าง่ายๆกะ
โดย
จ้าจ้าพี่น้องเอ้ย เอาถือว่าจบลงด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะก็ กะ <sighs> พี่น้องเอ้ยถือว่าบ่มีผลหยังแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ฟืนไฟก็เข้าเรียบร้อยมาก็ ให้เปลี่ยนเป็นผู้เป็นคนบัดนี้เนาะ
โดยต้อง
เอ็ดเอ้ย
นอนอยู่นั่น
เอ็ด
นอนอยู่
อยู่พุ่นเหรอ
โดย
อ๋อคือเกือบเพิ่นคือบ่เห็น
นอนอยู่เฮือนนั่นแหละ
อ๋อย้าแล้วเนาะ
บุญนอน
ดีใจนำ
โดย
ทางน้องเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ย ที่ไล่ เมียกลับคืนมาเนาะ จะเสียแต่600,000นั่นบ่
โดย600,000แต่เขาบ่ได้เว้าแต่เอ็ดว่ายอมเพชรให้เขา600,000ก็ยอมเพชรกันขายเขา600,000
ค่าผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันนะติ
บ่แม่นขายบ่เท่ามันนั่นแหละนี่ก็เพชรแล้ว มันตีเด้มันตบหัวมันก็เพชรเป็น ว่าตบนิดนึงก็เพชรนะ
โอ้ผิดแหละ
โดย
ตบนิดนึงก็ผิดพี่น้องเอ้ย
โดยเขาก็ยอมเพชรเอ็ดก็ยอมเพชรแล้วก็ขายเขา600,000เขา
ก็ บ่ว่าอยู่ไสคือกันเนาะคือบ่ยาวบ่ได้เข้าข้างผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ว่าบ่เข้าข้างอันทาง
โดย
น้องเอสพี่น้องเอ้ยผิดก็ว่าไปตามผิดเนาะคือ สิค่อยสิแฮงเฮาตบผัวเมียมันผิดอยู่แล้วถ้าตบหยอกกันบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเฮาอันหยอกๆกันหัวเราะโมหัวม่วนกันสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยแต่นี่แบบมันแท้เลยซะพี่น้องเอ้ยเฮาผิดกันอีหลีบาดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถือว่า กลับมาเป็นครอบครัวกันคือเก่าเนาะ
โดย
เฮาว่าแล้ว <laughs> เพราะว่าบัดผู้ใหญ่เพิ่นให้ไปเว้าบัดผู้ใหญ่เพิ่นไปเว้าน่ะเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่เว้าให้เฮาเลิกลากันดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเว้ากล่อมเด็กน้อยหากันนั่นแหละพี่น้องบ่ให้ป้าฮ้างกันเนาะส่วนมากก็พี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ไสคือกัน
โดย
บ้านเมืองเฮาคือกันเนาะ ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นเว้าความเว้าหยังก็เพิ่นก็โอ้ยใจเย็นๆเด้อลูกเด้อ
โดย
บ่ให้ป้าฮ้างกันแล้วคือกันเนาะอยู่พี่ก็บ่
โดยคือกันนั่นแหละต้อง ให้ปะกัน
ดีๆเนาะพี่น้องก็สิได้มาอยู่ สร้างครอบครัว เฮ็ดเรือนชานให้แล้วบัด เป็นไปได้ต่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เรือนชานสองหลังพี่น้องเอ้ย ผาคู่ผาแฝดคือกันเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วเจ้าน่ะ
โดยกินไข่บ่เสี่ยงซื้อมื้อนั้นก็ยัง กิน
อันเมียเจ้าไปไส
ไปหากินแม่ตุ้มบ่ได้อยู่เฮือน
เลาไปหากินตลอดบ่ล่ะนะ
โดยไปตลอดเทื่อก็ไปเอาแฮงเขาเทื่อก็ เฮ็ดสวนอยู่ทุนน้ำแซง มันบ่ได้อยู่เฮือนแม่ หากินหาแนว
อ๋อเรามีพักอยู่สวนบ่อยู่เซบ่
โดย โดย
อ๋อ
ปลูก มะเพ็ดนั่นนะ
ไปฮดบัดนี้ติ
โดยฮด มันบ่ได้อยู่แม่หากินแม่แต่พอหากินบ่ได้แต่ช่วงนี้
ยังเจ็บอยู่ติ
แบบพอตัดมันสะดวกดีแล้วแต่พอบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
อ๋อเฮ็ดหนักบ่ได้บ่เจ้าน่ะ
โดยบ่ได้
เออๆพี่น้องเอ้ยเอ้าก็กินน้ำลูกน้ำเต้านะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยลูกเต้าหาอยู่หากินกินนี่แหละ เฮ็ดได้ซะเนาะ เอาดีแล้วล่ะที่ทางน้อยๆมาเป็นครอบเป็นครัวนำกันบัดนี้เนาะ ก็เพิ่นก็ตักเตือน ทางน้องเอสเสียเงินแต่600,000เนาะ
โดยแสนสุดท้าย แต่พอเฒ่านั่นได้ก็ยังเพชร
ใครละดีแล้วแหละเนาะ ใครกว่าเด็กน้อยมัน ผิดกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครกว่าเด็กน้อยผิดเถียงกัน เนาะ แห่เจ้านี่เรือบ่นี่พ่อ
เฮ็ด
แห่น้องเอสบ่
โดย
อ๋อ จะ แห่ทรายสิได้เฮ็ดหยังต่ออยู่บ่
จักพ่อก็ฮู้นะพ่อก็บ่ฮู้กัน
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ เดือก็
บ่าวลาวซื้อ
เดี๋ยวนิดนึงเนาะอาจารย์ลาวบ่ชื่อนี่
โดยจำลาว
ที่เอามาเทพื้นบ่
จักมัน มันเลือดก็แท้แน่เลย
เดือจากเทพื้นนี่บ่
โดยเลือด
อ๋อ พอดีเอาเนาะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าสิได้ใช้หยังต่ออยู่บ่ซะ
พอเอาก็บ่หลายพอสิแบบก่อบนน้ำมันเจือนนี่
อยู่ไสน่ะ
อยู่นาพอ เอาก็บ่ได้หลายพอ แบบเป่าหนึ่งสองเป่าพอสิไปก่อมันเจือนนา
เป่าหนึ่งสองเป่าเนาะ
โบราณ
คำว่าบ่ใช้นะเฮา ว่าสิซื้อต่อได้บ่
จักเงินเอ็ดพอก็บ่กัน
คำว่าบ่ได้ใช้แล้วเฮาว่าสิซื้อต่อไปเฮือนน้องแพนนี่นะ พอได้เทพื้นเพิ่น
ถามเอ็ดนี่พอก็บ่
ถามเอ็ดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย สิถามน้องๆมันเบิ่งพี่น้องเฮ้นี่สิพออยู่บ่เทพื้นพอแล้วเนาะ
โดยลายอยู่
ฮะบ่ได้แม่นรถนึงได้เนาะ
ลายอยู่
มันเหลือจากอันว่า เพิ่นเทนี่บ่
โดยเทพื้นนี่มันเหลือ
อ๋อ
ลายอยู่มันเหลือ
ยังเหลือตายเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วสิลองถามเบิ่งน้องมันเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องมันนอนบ่ตอนนี้
ลุกปุ๊กบุ้งมัน
ฮะ
อยู่เฮือนอยู่เลย นี่แหละคือพังโทรศัพท์
แม่นบ่อยู่เฮือนบ่
โดย
โดย ถามเบิ่งเฮ
ลายยังลายอยู่นี่
บ่คำถ้าเจ้าบ่ได้ ว่ามีในเฮ็ดแล้วก็อย่าหั้นนะ
จักน้ำเม็ดพอก็บ่ฮู้ของมัน ของลาวซื้อ
คำเพิ่นบ่มีหยัง เดี๋ยวเพิ่นสิมีโครงการเฮ็ดห้องน้ำห้องในอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
จักพอก็บ่ฮู้กัน
<laughs> ถ้าว่าบ่มีแหละเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ว่าสิเอาซื่อดอกก็สิซื้อเอาแหละ
พอก็บ่ฮู้
ก็บ่เป็นหยังก็ เฮาก็ซื้อใหม่
เอ็ด เอ็ด มันอยู่เฮือนอยู่
อยู่เฮือนอยู่บ่
แม่นโรมเลย ที่มันเอาจากหลงที่ห้าม
คือว่านะ คือว่าแล้วก็สิส่วนไกลอีกเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิยากอีกต้องมาเอาไกลอีกเนาะเพื่อสิเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อสิฮอดอีกเนาะผู้พี่น้องเอ้ย
งั้นเราทำไม่นี่จ้างทำไมนี่จ้างอะไร เราเงียบตัวมาแต่ว่า
บ่เป็นหยังดอกคือกะเฮาสิสั่งใหม่ก็ได้เนาะยันว่ามันยากสร้างเพิ่นมันไกลพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก
สบายไปถอกคุณด้วยนี่ตักนี่แพง
แม่นเพิ่นสิตักเอานี่ไปพุ่นก็บ่แฮงอีกบ่ไหวดอกบ่เป็นหยังดอกเปลี่ยนใจแล้วล่ะ แล้วเมียใหม่บ่ ฮะ เมียใหม่แล้วเมียคืนแล้วบ่ โอ้ยเนาะ บ่ฮ้อนบ่อยู่เทิงเฮือนน่ะ บ่ได้ฮ้อนวะ ต้องขี้ฮ้อนแท้บ่ฮ้อนบ่ พัดลมก็บ่ได้มี แต่มันบ่ฮ้อนเนาะเอ็ดเนาะ พอนอนอยู่เนาะโอ้มันเย็นเนาะ อยู่นี่มันเย็นพี่น้องเอ้ย ตื่นบ่นี่ แต่ นั่งลงเลยจ้ะนะ ตื่นบ่ นอนตื่นสบายดีน้อง
สบายดี
เกี้ยว่าสิถามเรื่องทรายแร่ทรายยาแหละ คำว่าสิเอาสิว่าสิซื้อเจ้าไปใช้ก็ ยากอีก
ให้ซื่อๆให้บ่ยัง
ฮะ มันสิยากเพิ่นมาขนเอาอีก <laughs> สิยากสร้างอีกพี่น้องเนาะขนไกลยับเนาะ บ่เป็นหยังเนาะคิดว่าสิมาซื้อเอามัน
บ่ให้ซื่อ
หึ ยาแล้วยาแล้ว มันไกลน้องเอ้ย เพิ่นสิมาขนเอานี่ก็พอแฮง
ๆอยู่ใช้ล้อ
ฮะ ใช้ล้ออยู่ <laughs> อยู่ใช้ล้อก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ติจะนอนห้องนี้บ่
โดย
ได้เมียใหม่แล้วบ่บัดนี้ <coughs> มีแต่ว่าลูกเมียมาก็เปลี่ยนแปลงแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยดีใจบ่
โดย
ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ดีแล้วเพิ่นบ่ปรับใหม่หลายเนาะ ดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ปรับใหม่แต่600,000
ดีดีครับ <coughs> ยังใครอยู่ ตักเตือนนะเนาะแล้วก็
โดย
ตักเตือนตักเตือนพี่น้องเอ้ย น้องอมบุญพี่น้องเอ้ย มื้อใดล่ะสิมา
ตอนแรก
ตอนแลงบ่ล่ะสิมา จะมื้อเอาบ่
บ่แม่เฒ่ามาชก
อืม อืมๆๆ
แล้วว่าตอนแรกมื้อเทื่อมื้ออื่น บ่ฮู้จัก
อ๋อ แต่ว่าจะได้คุยกับเมียแล้วบ่
บ่ได้คุย
ยังบ่ได้เว้าหยังกับเมียบ่ <laughs> เออ
ยันเราบ่เว้านำ
เอ้าบ่เปรี้ยวหรอกเนาะ เออเมียมาบ่แลงสมมุติเมียมาบ่แลงนี่สิเว้าคำแรกอะไรกับเมีย
อืม
ฮะ
เว้าคิดฮอด
คิดฮอด <laughs>
หอมแก้มนะ
หอมแก้มบ่
ได้
โอ้ หอมต่อหน้าซุมอ้ายได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งพี่น้องเนาะ มาก็ให้เปลี่ยนให้แปลงแล้วบัดนี้เนาะ
ได้
อันเครื่องของเจ้าเอาไว้ห้องพุ่นบ่
ได้
อันนี้สิเป็นห้องนอนธรรมดาใช่เนาะ
ได้
เครื่องของ ที่นอนนี่ไผซื้อมาให้ที่นอนนี่
จันลาว
อ๋อจันลาวบ่
ได้
คักเด้อนี่พี่น้องที่นอนนี่เนาะ พอได้นอน แต่ว่าจะปูทางนี้เนาะ ทางนี้เนาะเพราะว่ามันจะปูข้างในมันน้อยเนาะ
ได้
มันสุดส่ำนี้บ่น้องหรือว่าจะพับไว้
ส่ำนี้แหละ
อ๋อ คือสั้นเนาะพี่น้อง มันก็บิดแข้งแข้งเจ้าอยู่บ่ บ่บิด
อย่างนี้
<laughs> เห็นบ่
ได้
เออ บ่ เพราะว่าตามจริงน่ะมันเพิ่นให้ปูทางนั้น นอนน่ะ ฮะ
นี่ไปพุ่น
เอาทางนั้นน่ะคล้ายๆว่าเอาทางนี้ลงมาพี่นะ
นี่นะ
เออ เพราะว่าไอ้นี่ จะเห็นบ่ทางนั้นมันสิยาวกว่าทางนี้มันสิยาวกว่าอันนี้มันสิสั้น จะปูผิดทาง หั้นนะแต่ว่าเฮาสินอนกันกับเมียสองคนมันบัด หอมเนาะ ว่าไงที่มันพอดีกระเทินนะพี่น้องกันเนาะ ที่นอนพอดีกระเทินแบบว่า เอ้าเฮ้ย เป็นหยังคือนอนสะดุ้ง
บ่เราเคยห้องแบบนี้ กลางคืนคือกันกลางเว้น ได้ละหนาว
หนาวว่าจะคือบ่ห่มผ้าให้แหน่ ตะกี้อ้ายว่าย้านเพิ่นร้อนขึ้นมาบัดเย็นจ้วยเนาะ
ได้
มันถือกับลมพอดีพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละต้นไม้
เออ เย็นเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
คันบ่าวยาวอยากเอาก็เอาชาย
อืม ฟังเบิ่งเด้อฟังเบิ่งน้องๆอ้ายยังบ่แน่ใจอ้ายคิดไปคิดมาบัด ทางเพิ่นสิย่างมาเอาไกลอีกอะนะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิขนไปป๊าดโธ่ เพื่อสิขนเบิดอันว่าอัน
ได้
เพิ่นว่าเทพื้นเฮือนน้องแพนนะ
เพื่อที่เทพื้นนะโอ้ยสิแห้งแล้วอยู่
แม่น พอแฮงเพื่อสิตักเพื่อหยังโอ้ย บ่ว่าเปลี่ยนใจแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาให้แต่ชายนั่นไปให้เฮาอยู่เฮาบ่อยู่นำเด้
<laughs> บ่อยู่นำบ่
เอาละ
เอาจ้างเด้ซะ
จ้างก็บ่
จ้างก็บ่เออ
มันไกลโพดคันซ้ำล้อหนึ่งสองล้ออยู่ได้อยู่
ไกลบัด ไกลบัดยู่ขึ้นนูนพร้อมนะพี่น้องมันยู่ขึ้นเทิงพร้อมเนาะ
ขึ้นภูนะ
แม่นขึ้นภูเทิงพร้อม บ่เป็นหยังเนาะสั่งเอาใหม่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด จำเป็นเด้ เนาะ เออ เฮ้ เอาสามีแต่ว่าดีมกดีใจนำเด้อน้องเด้อ
ได้
ขอให้เป็นครอบครัวใหม่มาบัดนี้ก็ ขอให้ฮักแพงกันและบัดนี้เนาะ
ได้
ก็ให้เปลี่ยนให้แปลงเบิดสองคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าง่ายๆก็ เปลี่ยนแปลงผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่เปลี่ยนแปลงก็อยู่นำกันบ่ได้อีก
ได้
เนาะเปลี่ยนกับแปลงเบิดสองคนนั่นแหละ คือลูกบ่กินก็ยังยัดเข้า จักเพิ่นหายใจยากบ่จ๊ะ นอนนำแม่เจ้าแล้วว่ากลางคืนน่ะ
ได้
เออๆให้เด้ ทำให้ไปซั่นน่ะเบิ่งดู บ่เหี่ยวก็ถ่ายให้ปะ
บ่ได้
ทำละเก่านี่คำว่าเหี่ยวก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆซี้นะ เออ
แล้วเมื่อยนอนแล้วอยากให้อุ้มยืน
อยากให้อุ้มลิ้นบ่ สาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่ายินดีนำทางน้องเอสที่
เจ้าล่ะ
ทางลูกเมียสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อุ้มลูกน้อย ถ้าเมียบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็มาแหละเนาะ บ่แม่นตอนแลงก็มื้ออื่นแหละ
ได้ ວ່າຊິຊວນລາວເມືອນຳ <coughs> ວ່າຊິຊວນລາວເມືອນຳ ບໍ່ກ້າ.
ບໍ່ກ້າ. ເອົ້າ ເພິ່ນເອົາເປັນຫຍັງ ເວົ້າແລ້ວແຫຼະ.
ທາງແມ່ເຖົ້າວ່າໄປສົ່ງເອງ ໄປຊວນລາວເມືອ ບໍ່ກ້າ.
ບໍ່ ເພິ່ນ ທາງແມ່ເຖົ້າຊິມາສົ່ງ ເພິ່ນກະຊິອາດຊິມາບອກເຈົ້າເພີ່ມເຕີມຈັກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ບອກລູກເຂີຍອີກເພີ່ມເຕີມ ຮັກແພງກັນ. ເອົາສາ ເອົາລູກແລ້ວ ສະນັ້ນມັນໄຫ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຫ້ແທ້ ເອີ ເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ໄປກ່ອນນະນ້ອງເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ດີໃຈນຳເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຊະ ຖືວ່າເປັນອີກຄອບຄົວໜຶ່ງທີ່ຕອນນີ້ກັບມາຄືນດີກັນແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດຄູ່ສູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຍາວ ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊ່ອຍກົດໄລກົດແຊໃຫ້ທາງບ່າວຍາວຄືເກົ່າເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຍາວທຳຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຕໍ່ໄປເນາະ. ຄລິບນີ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ປາສະຈາກໂລກໄພທັງປວງ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.